สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Patty the Husky ค่ะ ครอบครัวแคนดี้นะคะ ไซบีเรียนฮัสกี้อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ วันนี้ก็เลยจะอาบน้ำให้เจ้า BEARRY นะคะ BEARRY นี่ก็เป็นลูกของแคนดี้นะคะ อายุตอนนี้ก็ได้ 5 ปีแล้วค่ะ เป็นเพศผู้ค่ะ สังเกตดูที่ขาของ BEARRY นะคะ จะมีสีดำอยู่ตลอดนะคะ เหมือนกับใส่ถุงเท้าสีดำไว้เลยนะคะ ที่ขา BEARRY มีสีดำก็เนื่องจากว่าเขาชอบเอาเท้าไปจุ่มที่ถังน้ำนะคะ เพื่อเป็นการระบายความร้อนค่ะ หลังจากจุ่มน้ำเสร็จนะคะ ก็จะไปขุดดินค่ะ ทำให้ขานี่เลอะทุกวันเลยนะคะ ถึงแม้จะอาบน้ำให้เขาก็ไม่เกิน 2 วันนะคะ ขาก็จะกลับมาดำแบบนี้อีกเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนการอาบน้ำนะคะ เราก็เอาน้ำใส่ให้ทั่วตัวเขาเลยนะคะ ใช้สายยางฉีดก็ได้ หรือจะใช้ถังน้ำแล้วก็เอาขันตักก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้แชมพูนะคะสำหรับสุนัขนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้แชมพูของคนนะคะ ใช้แชมพูถูที่ฝ่ามือก่อนนะคะ ให้เกิดฟองเล็กน้อย แล้วก็เอาไปถูที่ตัวของสุนัขของเรานะคะ ที่บ้านแคนดี้นะคะ ก็จะใช้แชมพูสำหรับสุนัขสูตรทำให้ขนขาวนะคะ ก็คือหลังจากอาบน้ำให้เขาแล้วนะคะ ขนของสุนัขของเรานะคะ ก็จะมีสีขาวขึ้นมานะคะ จากการที่แชมพูเป็นสีฟ้านะคะ หรือว่าเหมือนกับการลงครามให้กับขนของสุนัขนั่นเองค่ะเหมือนจะอาบง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะคะ มีขัดขืนบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะ หมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ สัก5นาที10นาทีนะคะ ให้แชมพู สูตรขาวได้ทำงาน แบรี่ชอบเล่นน้ำมาก เท้าดำตลอด พออาบน้ำมีขัดคืนนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ยอม ไปโดยดี มันทำหน้าเศร้าอย่างนั้นละจ้าแบรี่จ๋า ไปไหน หลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ผ้าขนหนูนะคะ ซับน้ำออกให้พอหมาดค่ะ จากนั้นเราก็จะ ใช้ไดร์นะคะ เป่าขนให้แห้งเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบกันไปที่หน้าของแฮปปี้นี่นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ